เสียบไฟฟ้าได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์เอาสัก
มอบให้ลุง
เอาสักเพลงเอาสักเพลงเล่นพิณให้สักเพลงหน่อยนะครับจะได้
พินตัวนี้เขาจะมอบมามอบ
ถ่ายคลิป
อืม
ก็ต้องรอมอบให้ลุงจ้ะ
เอาเอาสักเอาสักเพลงก่อน
สักเพลงหนึ่งก่อน
พอได้คลิป
ค่ะ
พิณ
ลุงไม่อยู่
ผมเอาปิกกีตาร์ผมไปทิ้งที่ไหนไม่รู้ อันนั้นไม่ต้องเก็บ
อ๋อทิ้งตลอดเลย
ไม่มีอะไรเลย
<chuckles>
มันจะเล่นได้เหรอเนี่ย
ใช้เงินเหรียญบาท
สวยนะคะ สวยมากเลย
<laughs> เดี๋ยวก็ไม้จิ้มฟันเดี๋ยวก็เป็นเหรียญบาท
พญานาคด้วยนะคะ
ถ้าเป็นเพลงมุกดาหารก็พิณนี้ก็เล่นได้นะครับ
เอานะ เอามาดันเร็วๆดันให้มันถึงร้อยไลค์สิในมือนี่เร็วๆอีกสิบไลค์ค่ะ
อ๋อค่ะสวย
เอฟ ซี คะดันดันให้แม่โจ้ด้วยนะคะอีกสิบไลค์เนาะแม่โจ้อยากกลับบ้านแล้ว
เพราะมากเลยนะคะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นกก
เสียงพิณ
นะคะ
อกนะคะ
เพราะเนาะ
ดันดันให้แม่แมวด้วยนะคะแม่โจ้กกอกค่ะ
นี่ค่ะ ที่จะมอบให้ลุงนะคะเป็นค่ะพิณนะคะหัว
เพราะนะครับเสียง
เราก็
พญานาคค่ะ
พิณนะครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
อีกสิบไลค์นะคะนี่จะเก้าสิบไลค์แล้วนะคะ
ฟังแล้วขนลุกนะครับดนตรีอีสานนี่มีเสน่ห์มากที่สุดก็คือพิณนี่แหละครับ
ช่วยช่วยดันช่องเล็กช่องน้อยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ไม่ได้ยังชอบเลยนะ
ครับ
โดดไปโดดมานะคะโดดไปให้ครบทุกช่องเนาะ
ใส่มาส่ง ใช่ โดดไปโดด
อีกสิบไลค์นะคะเอฟ
ฟังแล้วมัน
ซี อีกสิบไลค์ก็กลับบ้านนะคะ
ฟังแล้วชื่นใจเนาะ
อ่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ
ค่ะ
พิณ
อ๋อ ฟังพิณนะคะ จะมอบให้ลุงนะคะ
พิณแคนอย่างเงี้ย
พินแคนซอซอนี่ก็เพราะนะ
ครับ ครับ
อีกเก้าไลค์ค่ะอีกเก้าไลค์นะคะอีกแปดไลค์ค่ะ
อ๋อ เสียงเพราะมากเลยนะคะ
เพราะจังเลยใช่ค่ะ
นี่ก็จะมอบให้ลุงนะคะ
นี่นะคะเพราะท่านชมจันทร์นะคะ ได้นำพิณไฟฟ้านะคะก็จะมามอบให้ลุงในวันพรุ่งนี้นะคะ
อีกสี่ไลค์ค่ะอีกสี่ไลค์นะคะอีกสี่ไลค์เราก็กลับบ้านแล้วนะ
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
ขออีกสี่ไลค์นะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขออีกสี่ไลค์
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะเพราะมาก
ขอบคุณครับ
ขอลำเพลินนิดหน่อยเนาะ
เลยค่ะ
เอาลำเพลินค่ะลำเพลิน
อ๋อ ค่ะ
เอาหางเครื่องเข้า ยายสมอน
มาหมอนลงยัง
ถือกล้องให้ยายหมอน
หมอนแล้ว
ขออีกสี่ไลค์เท่านั้นค่ะอีกสี่ไลค์แม่โจ้ก็จะกลับบ้านแล้ว แม่โจ้ขออีกสี่ไลค์นะคะ อีกสี่ไลค์เราจะกลับบ้าน
อยากว่าหัว
คิดถึงเวลามีงานบุญเนาะแบบนี้
หัวซัก
หัวซัก
เพราะมากเลยค่ะคุณเชิญคุณแหม่ม
ยินเสียงพิณหัวซักเลย
สถิตอยู่ในช่องแม่บุญถินค่ะ <laughs> ค่ะมาฟังกระท่อมชมจันทร์นะคะ ตอนนี้กำลัง ที่นี้จะมอบให้ลุงนะคะ อ๋อ
อืมขอบคุณค่ะ
เล่นได้
เพราะมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะมากเลยนะคะเพราะมาก
มีฝีมือในการเล่นนะคะพิณไฟฟ้านะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับการเล่นพิณของอาจารย์
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะพอดีเอฟซี
ไลค์กดแชร์กด
ก็แนะนำมานะคะก็ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะทุกคนทุกท่านทุกคนที่นี่คงจะเห็นด้วยเหมือนกันว่าเอ่อตรงนี้ลุงพลก็นอนหลับแล้วเนาะเขาบอกว่าพรุ่งนี้
ที่ซี Channel ด้วย
ค่ะ
ขอพรุ่งนี้ที่จะมามอบให้อยากให้มอบให้กับลุงมั่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ดีด้วยเนาะเอา
กำลังพัก
ค่ะ
พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งค่ะ
อยู่กำลังม้วนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลุงก็เหนื่อยให้ลุงพักผ่อนค่ะ
โอเคถ้างั้นเราขอ ขอเก็บไว้ก่อนเนาะ
ค่
ค่ะ
ขอขอบคุณ
ะ
ครับ
ทุกทุกท่านทุก ๆ
ครับ
ค่
ช่อง
ขอบคุณนะ
ะ
ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ที่มาชมที่มา
ๆเลยนะคะ
ครับ
ฟังเป็น
ค่ะ
โอเคนะครับ
ไป
เอ่อ
ฝากกดติดตาม
ฝากกดไลค์กด
ให้รู้ว่า
กระท่อมชม
ติดตามนะคะ
กระท่อมชม
จันทร์ด้วยนะครับ
กระท่อมชมจันทร์ด้วยนะ
จันทร์คุณลุงอ่อนจัน
ขอบคุณ
คะ
ทร์นำ
เอฟซี
คุณ
เพลงมา
ทุกท่านนะ
ลุงอ่อน
ให้ลุงพล
ครับที่เข้ามารับชม
จันทร์แล้วก็คุณป้า
สามเพลงนะคะ
ในช่องของ
เปียก
สำหรับงวดนี้
คุณซี Channel
นะคะ
ที่จะให้ลุงพลร้องนะคะ
ค่ะ
หรือท่านจะร้องเองหรือจะให้ใครร้องก็แล้วแต่เรามามอบให้
ไม่มีอารมณ์
มอบให้เหมือนกับเพลงลุงพลคนกกอกโดยที่
ไปงอนงอนงอน <chuckles> คุณออนนะคะบอกลุง
ไม่เอาอะไรตอบแทนนะคะ ไม่ได้
ไปค่ะ
ไม่ว่าจะอะไรเราให้ฟรีนะคะให้ลุงพลเพื่อเป็นกำลังใจ
คุณมิโฟ
คัก
เพื่อที่ลุงพล
บอกว่าเข้ามา
ค่ะ
จะได้เอ่อ
ขอให้ยูทูบเบอร์กกอก
เสียงพิณม้วนคักค่ะ
นะเพื่อที่
ได้กินกันทุกคน
อยาก
เพื่อนจะได้มีกำลังใจสู้เหมือนตาม
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
วัตถุประสงค์ของเราอะเนาะ
มามา
อ๋อค่ะ
อยากฟ้อนใส่เนาะ
ไลค์กดแชร์กด
โอเคไหมพอแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
เขาได้ยินเสียงเพลงแล้วเขาเขาบอกว่าเอฟ
อีกหนึ่งไลค์นะคะอีกหนึ่งไลค์จะ
ซี บอกว่าอยากฟ้อนใส่
ค่
ได้หนึ่งร้อยไล
เนาะ
ะเค
ค์นะคะ
อยากร้อนใส่แต่ว่าตอนนี้
เคค่ะ
ม้วน
กระโดดหาแม่ต้อหนึ่งคน
เอาไว้วันหลังนะป้าเนาะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
นะคะ
จ้า
บางที
สองคน
อย่าลืม
ก็อาจจะแต่หัววันกว่านี้อะไรแบบ
นะคะ
ผลิตภัณฑ์
นี้เนาะ
จ้า
ค่ะ
อ่าชามมะลิ
ครบยังเลย
เอาอันนี้ออกมา
พีชนะครับ
ขึ้นเปิดให้แล้ว
เดี๋ยวจะม้วนเสร็จ
แล้วก็โรตีนแซบนะครับ
ค่ะหรือยังคะ
เพราะว่าลุงก็เหนื่อยเนาะก็
ไม่ค่ะ
ครับกับ
ค่ะ
ลุง
พินนะครับ
ลุงกลับมาเหนื่อยๆให้ลุงพักผ่อนก่อนนะคะ
ไปศาลไปอะไรมาเหนื่อยเนาะ
แล้วก็อีกหลาย
ความจริงแล้ว
ๆ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่
พวกเราก็ไปด้วยกันก็เหนื่อยด้วยกันเนาะ
ก็
ที่
ลงแต่
แต่ว่าอยากจะมอบให้
ค่ะ
พี่น้องครับน้ำ
กับลุงพล จริง ๆ ค่ะ ก็เลย
เราจะ
นึกว่าท่านจะออกมา
ต้อง มาเอา
น้ำ
แต่
ให้หมดนะครับ
ยังเหลือบอกคะ
ว่าไม่เป็นไรท่านไม่ออกมาพวกเราก็
เหลืออยู่เยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
มาแล้ว
น้ำครับมา
เดี๋ยวจะไปเอาค่ะ
รับเรื่องแล้วเบื้องต้นนะคะ
มามารับนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะคุณป้า
ที่เสียงเพลงที่เพราะแล้วขอบคุณค่ะ
พักที่ รีสอร์ทนะคะรีสอร์ทกระท่อม
ขอบคุณ
เพราะค่ะ
ครบแล้วค่ะ
กระท่อมไม้ไผ่นะคะ
เพราะมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ป้าคำใสยังน้ำตาไหลเลย
อยู่ใกล้ๆกับนมเปรี้ยวนะคะ
ได้เท่าไหร่
วิ่งเข้าไป
ใกล้ๆกับที่พักของ
หนึ่งร้อยไลค์
เลยในบ้าน
นมเปรี้ยวนะคะ
กี่ชั่วโมง โอเค
พรุ่งนี้ก็
อือฮึ
กี่ชั่วโมงนะ
หนึ่งชั่วโมง
แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่มอันนี้ด้วยนะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะ
มานี่มานี่จะบอกเพิ่มโฆษณาลงไลฟ์แล้วก็
อาจารย์ทั้งสองอาจารย์อาจารย์และภรรยาพักอยู่ที่
ลงไลฟ์สิถ้าจะเอาตัวนี้
รีสอร์ทเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะพักอยู่ที่บ้านคุณแดงค่ะ
ถ้าลงไลฟ์จะเพิ่มโฆษณาตรงนี้
ค่ะรีสอร์ทคุณแดงสวนยางนะคะ
ที่สวนยางค่ะ
เวลาลงเสร็จ
อยู่ใกล้หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ
โอเค
แต่ยังไงเราก็จะต้องไปค่ะป้าดา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะมาเอง
ป้าดาเราจะต้องไปเยี่ยมบ้าน อยากไปเยี่ยมคุณแม่พรท่านมาเยี่ยมแล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านคุณแดงแม่ถิ่น
ลงไลฟ์เสร็จทุกครั้งเลยนะคะ ก็กดออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงที่เราอะไรโฮมเราไหนอยู่ที่ไหน
แต่ว่าต้องเสร็จภารกิจข้างนอกก่อนจึงจะ
ไอ้นั่นน่ะ
ทำเลย
ภารกิจมอบเพลงกับพิณให้ลุงนะคะ
ทำไมไม่เอาออกมาไว้ข้างนอกคะ
ตอนนี้อาจารย์ทั้งส
ฮะ
จริงๆเฮาบ่
ไม่ใช่
ทั้ง
ไม่ใช่ เออ หลังบ้านน่ะ นี่เออเอามาเรียงกันไว้สิ
ยินดีได้ถ้าเพิ่นให้ไป ให้เคลียร์กับเพิ่น
ถ้างั้นมันหายากเอามาเรียงไว้กับตัว YouTube ไหนหน้าปกอันไหน
ท่านที่รับชมเสือพาไปแล้วก็เสือพามาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ที่ลงไว้เมื่อกี้ หน้าปกขึ้น
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ
อันนี้
ให้หลังบ้านไม่โจ้อันนี้ไม่ใช่
ช่องกระท่อมชมจันทร์นะครับนะฮะ
ทำไมจะไม่ใช่
ช่อง
นี่ไง
ไม่ไม่
กระท่อมชมจันทร์นะฮะวันนี้
คลิปนี้คุณ
อัน <coughs> หนูยังไม่ได้เปิด
เลี้ยงน้ำสมุนไพรหนึ่งร้อยขวดผ่านช่องเสือพาไปนะครับผมนะ
นี่ไงอันนี้จะเปิดให้นี่
ช่วยกันกระโดดไปให้กดติดตามและให้กำลังใจช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ
นี่แหละมันก็อยู่ตรงนี้แหละ
พรุ่งนี้มาเล่นใหม่เก็บไปไว้ก่อนเนาะ
บันทึก
ช่องกระท่อมชมจันทร์นะฮะวันนี้นะฮะ
พอบันทึกเสร็จแล้วเราก็กดใหม่อีกรอบ
เลี้ยงข้าวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงน้ำหนึ่งร้อยขวดนะฮะ
นี่ กดอีกรอบเราก็เปิด
ค่ะ
เดี๋ยวเราเลี้ยงน้ำ
อันนี้มันรอบเดียวไม่ได้นะคะรอบเดียว
ไปมุกดาหารแต่งเพลง
ค่
มันจะได้แค่
มาด้วยนะคะ
ะ ค่ะขอบคุณ
ฝากช่อง
ต้องเปิดสอง
มากค่ะ
กระท่อม
รอบกี่
สวัสดีค่
ชมจันทร์ด้วยนะ
นาทีเมื่อกี้
ะ ยังไม่ถึงก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
อันนี้คลิปกี่นาที
ให้ถึงร้อยก็ไม่ถึงนะคะ
สิบสาม
ไปไงกลับบ้าน
สี่นาที โอเค
เดี๋ยวไป
เสียงพินม่วนคัก
ที่จริงพิณ พิณไฟฟ้ามันมันตัวนี้
ค่ะ
ทีนี้กดออก
นะมวน มวนแบบหนึ่งเป็นไฟฟ้าแท้
ตัวไลฟ์สดมันยังไม่ยังไม่
เดี๋ยวมันก็ม
อันนี้โอน
ขึ้น
าใจเย็นๆไหนหน้าปกอะไรไลฟ์สด
นะครับ
ดีค่ะ
ไม่แม่สมร
เดี๋ยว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 
แม่สมรต้องเข้าตัวไลฟ์สด
ก่อนได้อยู่บ่
นี่เดี๋ยว
ก่อนได้
ได้ค่ะ
เอามาหมองนี้บ่
ค่ะ
อืม
หน้าปกอะไร นี่ไง
อืม
เดี๋ยวจะมู
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ที่ลงเมื่อ
เออเออ
จะพี่น้องเอฟ
กี้
ซีเด้อ
นี่นี่
อืมเมื่อกี้มันก็เห็นโชว์อยู่
<laughs> ใช่ใช่เดี๋ยว
สิฝากใส่รถเด้อนี่
เมื่อกี้มันก็โชว์อยู่นี่กดตรงนี้นะคะ
อืมแยกง่ายค่ะแยกง่าย
ส่งเสือกันเดี๋ยวโอ้ส่งเสือก่อนเนาะ
ลงไลฟ์เสร็จทุกครั้งนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ ตัวเงินนี่นะคะ
ส่งเสือ
นี่กดตรงนี้นะคะเพิ่ม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
โฆษณามันก็บอกนี่
ขอบคุณมากมาย
แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ
พี่สมรขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำนั่งน้ำนั่งยังอยู่
เหรอพี่สมรเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละก็คือคือเพิ่มแล้วสองอัน
เอาไปเอาแบ่งไปนี่แบ่งไปทั้งคนน้ำ
แล้วกดออก
อ๋อ
ก็ไว้อย่างนั้นก่อนก็ได้
ปกติ
ก็เราที่นี่ก็ไลฟ์สด
สมมติว่าอันนี้ก็ไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่
นี้ก็กดมาเพิ่มอย่างนี้
ยังไม่เสร็จอยู่
ไปมุกดาหารมาใช่ไหม
ใช่
นี่คุณยังไม่ได้ลงสักอันเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้
ไม่ได้ลงแล้วพี่สมร
ลงเสร็จก็ต้องลงนะคะ
ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อแล้วก็บันทึกใช่ไหม
ใช่ใช่ทำเหมือนยายพาทำอะ